โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ Elden Ring นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นคลิปแรกเลยที่ผมทำเกี่ยวกับ Elden Ring ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับเข้าสู่ DLC Shadow of the Erdtree วิธีการเนี่ยจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่เรามาที่จุด boss fight ม็อกราชาโลหิต แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีมาราชวังม็อกวินนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่ใต้ดินนะครับ วิธีก็ตาม guideline มาได้เลย ซึ่งวิธีเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกนะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ จะมีสถานที่ที่ชื่อโบสถ์กุหลาบ หากมาแล้วไม่เจอใครนะครับ ให้กลับมาที่วาร์ปแรกสุดตอนต้นเกม จะมี NPC คนหนึ่งยืนอยู่ หลังจากเราจัดการก็อดดิกร้อยกิ่งแล้วนะครับ พอมาคุยกับเขา เขาจะบอกให้เราไปที่โต๊ะ
Go to the round table for an audience with
กลม แล้วไปคุยกับคุณยายที่อยู่กับทวีองคุลี
Are you that you?
หลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับไปที่โบสถ์กุหลาบก็จะเจอ NPC คนเมื่อกี้แล้ว ทีนี้ก็เข้าไปคุยได้เลยครับ เขาจะให้ไอเทมนิ้วโลหิตผู้
Ah,
พองมา
there you've had what? Aha. Your my doubts. The words are truly, I believe, even that's the part that. Oh, I have a
ไอเทมนี้ก็จะเป็นไอเทมไว้ raid ไปยังโลกของผู้เล่นคนอื่น
means to see it, and if it please you, my pie.
ก็คือไป PVP นั่นแหละนะครับ เงื่อนไขของเราก็คือต้องบุกไปโลกของคนอื่น 3 ครั้งนะครับ โดยจะจัดการ host หรือไม่ก็ไม่สำคัญ ฆ่าเขาหรือโดนฆ่าก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาคุยกับ NPC คนนี้อีกครั้ง เขาจะให้ไอเทม ผ้าคำมั่นราชา
Oh,
โลหิตมา
I'm glad. You have a <clears throat> I wish to a knight to serve luminary mo. So. Yeah. Now.
หน้าที่ของเราก็คือ ชโลมเลือดของหญิงร่างทรงลงบนผ้านี้นะครับ
For your final trial, soak the cloth with a
เป้าหมายต่อไปของเราก็คือโบสถ์สงบใจตรงนี้ครับ วิธีการไปเนี่ยก็จำเป็นต้องไปเอาไอเทมชิ้นหนึ่งก่อน ซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่เอง ให้มาที่เขตวิหารตรงจุดนี้ ที่พรตรงนี้จะเห็นโขดหินอยู่ไกลๆ ให้วิ่งไปตรงนั้นนะครับ จะมีมังกรนอนขวางอยู่ เราก็วิ่งผ่านไปได้เลยครับ ด้านหลังจะมีศพนอนอยู่ ที่ศพเนี่ยจะมีไอเทมนะครับที่ให้เราเก็บมา ซึ่งไอเทมนั้นก็คือกุญแจหินจรัสวิทยาลัย พอได้กุญแจมาแล้วเราก็ต้องมาที่จุดนี้ต่อ ประตูทิศใต้เรยาลูคาเรีย พอมาถึงแล้วก็จะมีพรกับประตูใหญ่ที่มีผนึก ถ้าเราไม่มีกุญแจก็จะผ่านเข้าไปไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเข้ามาแล้วนะครับ ทางขวาเนี่ยจะมีวาร์ปอีกอันนึง ให้เราเข้าไปที่วาร์ปนี้ได้เลยครับ เส้นทางต่อไปของเรานะครับ เราจะทำการเลาะขอบเพื่อขึ้นไปที่โบสถ์สงบใจ วิ่งตามมาได้เลยครับ ระหว่างทางก็จะมีหอคอยคอยใส่ frenzy ใส่เรา ก็หาจังหวะดีๆแล้ววิ่งเอาครับ พอถึงหน้าโบสถ์เราจะโดน NPC Invade ใส่ จะจัดการหรือวิ่งผ่านไปเลยก็ได้ครับ พอเข้ามาในโบสถ์ก็จะมี NPC หญิงร่างทรงอยู่ เก็บไอเทมแล้วก็ชโลมผ้าด้วยเลือดของเธอไปเลยครับ เสร็จแล้วก็กลับไปโบสถ์กุหลาบคุยกับ NPC คนเดิม เขาจะทำพิธีให้เราเล็ก น้อย
Ah, my lamb, you've completed, and with this, you a knight who will assist Lumen now. This noble blood will be. Oh, good heavens. Clench your teeth or something.
Never forget that, for it is what binds you to Luminary Mo. <laughs> You have.
แล้วก็คุยอีกที ก็จะได้ไอเทมเหรียญเชิดชูเกียรติอัศวินเลือดบริสุทธิ์
Oh, enough.
เมื่อเรากดใช้ไอเทมนี้นะครับก็จะวาร์ปไปยัง map ราชวังม็อกวินได้นั่นเอง มาแล้วก็วิ่งไปหาบอสได้เลย ส่วนวิธีที่2นะครับ
Hello again.
เราต้องมายังหน้า ห้อง Last Boss
Allow me a moment. You are unable to enter prevented by the man.
และจัดการกับมอร์กอต ราชาต้องสาป
The thorns are a husk of the only way to stand become my purpose.
เดินไปกดที่ประตู Last Boss ที่ปิดอยู่แล้วกลับมานั่งที่พร
So I'd like you to the flame of N
เมดิน่าจะมา คุยกับเราแล้วให้เหรียญซิลาโลเพื่อใช้ขึ้นไปยังโซน
and guide.
map หิมะผ่านทางแท่นยกตรงนี้ ที่ที่เราต้องไปก็คือป้อมปราการโซลตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาจัดการบอสข้างใน เสร็จแล้วจะมีทางเดินไปหาหอคอย ก็ขึ้นไปที่ข้างบนสุดครับ จะมีไอเทมอยู่อันนึงก็คือเหรียญศิลาลับพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ซีกซ้าย ต่อไปก็ไปเอาซีกขวากันครับ ตำแหน่งที่เราต้องไปนะครับก็คือตรงนี้ วาร์ปมาจุดใกล้ๆครับ แล้วก็วิ่งตามผมไปได้เลย มาถึงจะมีพรอยู่หนึ่งอัน และก็ทางขึ้นไปอีกหน่อย พอเดินขึ้นมาจะเจอมอนอยู่ตัวหนึ่งจัดการก่อนก็ได้ครับ จะได้ไม่เกะกะ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีไหอยู่ใบหนึ่ง ให้เรากดตีไปสักทีครับ จะมี NPC โผล่มา แล้วก็คุยกับเขาไปครับ เขาจะให้ซีกขวามา เพียง เท่านี้ก็ครบแล้วครับ
I haven't a clue. No secrets lie with me, not a one. Oh, please leave me be. Wait then. You're not one of them. Well, <laughs> oh, we're finished. The cursemonger, I beg you. You must keep.
กลับมาที่แท่นยกแล้วกดเปลี่ยนคำสั่งเป็นชูเหรียญศิลาลับ กดแล้วก็ไปต่อเลยครับ ซึ่งเราจะมาโผล่ใน dungeon ตรงนี้ก็หาทางวิ่งออกไปข้างนอกต่อเลย พอออกมาได้แล้วนะครับก็จะเจอกับโซนหิมะขาวโพลนจนมองอะไรแทบไม่เห็นตำแหน่งที่เราต้องไปต่อก็คือตรงจุดนี้นะครับ mark จุดไว้แล้ววิ่งตรงไปได้เลย พอใกล้ถึงก็จะโดน NPC invade จัดการอะไรเสร็จก็มาตรงจุดนี้ที่ mark ไว้นะครับจะมี warp อยู่อันหนึ่งก็เข้าไปใช้งานได้เลย เพียงเท่านี้ก็จะมาโผล่ที่ราชวังม็อกวินแล้วครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราต้องไปจัดการกับลาดานซะก่อน และเมื่อเราจัดการกับลาดานและม็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะมี NPC คนนี้โผล่มานะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถไปกดที่มือของมิเคล่านะครับ แล้วก็เข้าสู่ DLC กันได้เลย
Ah. Were you guided here by kindly I am Leda? Touch the withered arm to the realm of my compatriot like us if you can find.
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย